สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทำไข่ดาวนะคะ ทำอย่างไรนะคะให้น่าทานนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ เราก็ตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนนะคะ เราใส่ไข่ตอกไข่ลงไปนะคะ เปิดไฟนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เบาๆนะคะ ให้ไข่สุก ไข่ของเราค่อยๆสุกนะคะ ใครจะชอบสุกมากสุกน้อยตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครอยากทำทานนะคะทำได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไข่ดาววาไรตี้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เราใช้ไข่3ฟองนะคะ ตอกลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ใครชอบแบบสุกมากสุกน้อยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ค่ะ ไม่สุกมากนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ แอดมินจะเอาสุกนิดหน่อยนะคะ รอให้เขาสุกอีกนิดหน่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อาหารเช้านะคะ ทานกับกาแฟก็ได้ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องให้น้ำมันเดือดนะคะ เราใส่น้ำมันแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ เด็ดและก็อร่อยมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมเอาไปทำทานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ